สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ฝนก็ยังเน้นอยู่ที่ทางภาคเหนือ มีฝนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็มีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะคะในช่วงสงกรานต์อากาศก็จะร้อนยาวๆค่ะ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนกับมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด โอกาสมีฝนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝนชุดใหญ่ชุดต่อไปค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เมษายน รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปค่ะ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน โดยมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ภาคเหนือตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ อยู่ทางภาคเหนือค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และตากค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ในวันนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ และที่ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา นราธิวาสค่ะ และพยากรณ์อากาศในช่วงสงกรานต์นะคะ ในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน อากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้ระวังอากาศร้อนในช่วงนั้นด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย